การเข้าปฏิบัติธรรมวัดป่าวชิรบรรพต ตำบลหนองข้างคอก อำเภอเมือง ชลบุรี นำบัตรประชาชนและโทรศัพท์สแกน QR Code Check-In ลงทะเบียนเข้าปฏิบัติธรรมที่สำนักงานอาคารอุบาสิกา เบิกชุดเครื่องนอนและชุดเครื่องแบบสำหรับใส่ปฏิบัติธรรม พร้อมกุญแจห้องกับคีย์การ์ด ก่อนการ Check-Out ต้องทำความสะอาดห้องพักให้เรียบร้อยก่อนคืนของที่ห้องลงทะเบียน เวลาเปิด ปิดทำการสำนักงานวัดป่าวชิรบรรพตช่วงเช้า เวลา 10:30 น.ถึง 12:30 น.ช่วงบ่าย เวลา 15:30 น.ถึง 17:30 น.การนำชุดมาเปลี่ยนทุกวันเวลา 10:30 น.ถึง 12:30 น.ตารางเวลาปฏิบัติธรรม 3:30 น.ตื่นนอน ทำกิจส่วนตัว 3:50 น.ทุกคนพร้อมกันที่ศาลาปฏิบัติธรรม 4 นาฬิกา ทำวัดเช้าบริเวณศาลาปฏิบัติธรรม 5 นาฬิกา บำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดบริเวณศาลาและโรงอาหาร จัดที่นั่งฟังธรรม 6 นาฬิกา รับประทานอาหารว่าง 7 นาฬิกา บำเพ็ญประโยชน์ จัดอาหาร 8 นาฬิกา นั่งฟังพระธรรมเทศนาบริเวณศาลา เฉพาะวันเสาร์ อาทิตย์ วันนักขัตฤกษ์ และวันพระ 8:10 น.นั่งฟังพระธรรมเทศนาบริเวณศาลา เฉพาะวันธรรมดา 9:30 น.การเดินตักอาหาร ก่อนลุกไปตักอาหาร ให้นั่งคุกเข่ากราบพระ3 ครั้ง แล้วลุกขึ้นเดินเรียงแถวไปที่โต๊ะอาหาร ยืนรอตามจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ 1 โต๊ะเข้าตักอาหารได้สองข้าง คือซ้ายและขวา สวมถุงมือทุกครั้ง หยิบภาชนะสำหรับใส่อาหาร เดินตักอาหารตามลำดับเว้นระยะห่างตามจุดที่ทำเครื่องหมายไว้ พิจารณาอาหารตามสมควร 4-5 อย่าง ขนม 2-3 อย่าง นม และน้ำ โดยตักไม่ช้าเกินไป และห้ามเดินย้อนศร เมื่อตักอาหารเรียบร้อยแล้ว ให้เดินกลับผ่านห้องสังฆภัณฑ์ เลี้ยวซ้าย และเดินเลียบข้างศาลา กลับเข้าที่นั่งเดิม และกราบพระ3 ครั้ง 10 นาฬิการับประทานอาหาร 10 นาฬิกา 30 นาที บำเพ็ญประโยชน์ ล้าง เช็ด จานชาม ทำความสะอาดศาลา และที่พัก 11 นาฬิกาลาสิกขาบท 8 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมหลังทำจิตอาสาเรียบร้อยแล้ว 12 นาฬิกาทำกิจส่วนตัว พักผ่อน 13 นาฬิกาปฏิบัติธรรมที่ศาลา นั่งสมาธิ เดินจงกรม 15 นาฬิกาพักดื่มน้ำปานะ 15:30 นาทีบำเพ็ญประโยชน์ ทำความสะอาดศาลา ล้างห้องน้ำ และลานวัด ช่วยงานห้องลงทะเบียน 16:30 นาทีทำกิจส่วนตัว 17:50 นาที ทำวัดเย็นบริเวณศาลาปฏิบัติธรรม 20:30 นาทีรับสิกขาบท 8 ที่ศาลาปฏิบัติธรรมสำหรับคนมาใหม่ 21:30 นาที พักผ่อน